พี่คะเมื่อวานหนูได้ยินพี่ๆพูดถึงเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นมันคืออะไรเหรอคะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือ Local Wisdom
อ๋อที่บางคนเขาเรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่บางคนก็อาจจะเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านก็ได้นะ
ซึ่งเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่นำเอาความรู้และประสบการณ์ของชาวบ้านที่สืบทอดต่อๆกันมาเป็นเวลายาวนานนั่นเองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิชานันท์ลิประเสริฐอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงภวิภาโชชัยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิตาประภาทิพย์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ครับ วันนี้ก็ มีแนวความคิดว่าอยากจะ ให้เด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานนี่เขา เห็นการ หยิบเอาวัสดุในท้องถิ่นอะไรก็ได้ที่มาประกอบ เป็นของใช้ของสอยทำเป็นสินค้า กลายเป็นสินค้าโอท็อปไป โดย ในเชิงเหมือนกันเถอะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทลายมะพร้าว ผักตบชวาและกระบอกไม้ไผ่เนี่ยครับ เรามาผสมผสานกันมันก็สามารถเป็นของใช้ของสอย เพิ่มคุณค่าได้ จริงๆแล้ว ลุงเมืองก็ แก่ขนาดนี้แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับลูกหลานว่าลูกหลานเขาจะได้เอาไปสืบสานต่อ ของบ้านตะกุดเครือปลอกนี่เดี๋ยวมันจะหมดไปแล้วครับไม่มีตอนนี้ยังไม่มีคนสานต่อ ก็เห็นเจ้าลูกหลานที่เป็นนักเรียนเนี่ยสนใจอยาก จะพาเขาให้แนวความรู้เขาเขาจะได้เอาไปสานต่อได้ บ้านเรามีไม้ไผ่มีเถาวัลย์ มีเครือนมงัว มีผักโกง ครับ วัชพืชที่มันอยู่ในสวนเราเนี่ยเดินไปตรงไหนก็ได้หมดเลยครับ เจอหมดเลยวัชพืช แล้วแต่เราก็สามารถเอามา เป็นวัสดุทำมาเป็นประโยชน์ นี่อย่างผมพาลูกหลานทำเนี่ยอันนี้ก็คือกระบอกไม้ไผ่อันนี้ก็คือผักตบชวา เดี๋ยวก็จะพาตบแต่งแล้วมันก็จะเป็นของใช้ที่มีค่า ก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้ อยากจะพาให้ลูกให้หลานนี่มี รู้จักว่าอันนี้ต้นอะไร เถาวัลย์แดงคืออะไร ถ้าภาษาโคราชเถาวัลย์แดงก็เรียกว่าเครือชุด ถ้าภาษาอีสานก็เอิ้นว่าสูด แต่ภาษาไทยก็เถาวัลย์แดง เด็กลูกหลานบางคนยังไม่รู้จักซ้ำว่าเถาวัลย์แดง ใบมันเป็นยังไง เครือมันเป็นยังไง แหล่ง วัสดุของเราที่ทำที่ตาพาทำ นี่คือเถาเครือ ภาษาบ้านเรานี่เขาเรียกว่าเครือชุดธรรมชาติของบ้านเรา นะ เป็น เขาเรียกว่า เครือนมงัวภาษาบ้านโคราช ถ้าภาษาอีสานก็หมากผีกวน เมื่อเราไป ตอนเป็นท่อนๆเลยที่หนูเห็นนั่นก็เอาจากนี่แหละ
สร้างอาชีพ สร้างรายได้
Learn to earn
ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา
เย้